ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับวันนี้มี Honda Lead นะครับของน้องไรเดอร์นะครับก็เป็นลูกค้าเก่าของ shop เรานะก็ใช้งานมาสักระยะเวลาหนึ่งครั้งก่อนเนี่ยน้องมาแก้งานนะติดตั้งสปริงโหลดแล้วก็ร้านที่ทำให้เสร็จแล้วไม่ค่อยถูกใจปรากฏว่าระยะยุบมันหายไปนิ้วหนึ่งการขับขี่มันก็ไม่สบายอย่างที่ผมเคยพูดไปโหลดเท่าไหร่ ระยะยุบก็หายไปเท่านั้นนะผมก็เลยไม่แนะนำให้เพื่อนๆโหลดมากๆยิ่งน้องไรเดอร์ที่ใช้มอเตอร์ไซค์ทำงานวันหนึ่งนะครับหลายๆชั่วโมงก็อยากให้ขี่ที่ทรงเดิมหนึ่งเลยคือไม่เปลืองตังค์นะสองคือมันขี่สบายก็อันนี้ก็มาทำกับสปริงเดิมครับนี่ก็เป็นโช้คเดิมแล้วก็สปริงเดิมนะครับ มีความสูงเพิ่มขึ้นนะการขับขี่ก็จะนุ่มนวลนะครับสบายซีลโช้คนะครับ Honda แท้ตัดสินใจเปลี่ยนก็แล้วแต่ลูกค้าประกอบแล้วก็เซ็ตน้ำมัน Ohlins นะโช้คก็จะ นุ่มนวลนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้นะสปริงเนี่ยเป็น linear มาตัวนี้นุ่มนะครับ นุ่มขี่ดีกว่า Giorno เราทำการถอดชิ้นส่วนโช้คนะครับเริ่มต้นใหม่ประกอบใหม่เลยนะครับก็ถอดซีลถอดอะไรออกมาแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนด้วยซีลแท้นะครับของ Honda นะครับ
ต้องไม่เจอกับ
ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราประกอบใหม่นะทำให้เป็น standard เปลี่ยนซีลเรียบร้อยครับแล้วก็
เธอฆ่าและรายงาน ซึ่ง ด้วยการต่อสู้แดง
ทำการไข torque <coughs> แผงคอนะครับ
แดง
เบอร์ 14 นะครับประกอบบังโคลนประกอบล้อนะครับ
แดง พวกเขาก็พาหลบ เขียวสัมพันธ์ผู้นำของที่มีชีวิตอยู่ของรัฐบาลแดงที่ปกครองโดยกัมพูชาในช่วงปี 1975 ไปจนถึงปี 1979 ก็ได้ผู้นำที่แท้จริงของแดงสามารถหลบหนีความ
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำกับเดิมนะครับของใครที่ใช้อยู่แล้วไปโหลดนะเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมกับตัวเองก็นำสปริงเดิมมาทำกับเดิมได้นะครับเซ็ตน้ำมันใหม่ก็จะนุ่มนวลนะครับโหลดเท่าไหร่ความนุ่มนวลก็
เมื่อ ใน
หายไปนะระยะยุบก็หายไปตามที่เราโหลดแต่ถ้าเรา ขาไม่ถึงอะไรเงี้ยมันก็จำเป็นต้องปรับรถเข้าหาเรานะครับแต่ถ้าเกิดเราขาถึงใช่ไหมเราก็ปรับตัวเองเข้าหารถนะครับแล้วก็เซ็ตโช้คใหม่นะครับให้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมนะครับแค่นี้ก็ขับขี่ได้อย่างสบาย นะครับการแต่งรถสำหรับผมนะครับ ทำโช้คให้ดีนะครับทำเบรกให้ดีนะครับดีกว่าใส่อุปกรณ์ ง่อยๆนะ5 6 7 8ที่มันไม่มีประโยชน์ใดๆนะฮะเพราะว่าเราใช้รถทำงานใช่ไหม เราก็ต้องการความสะดวกสบายเป็นพาหนะนะใช้ทำงานใช้เดินทางนะครับใช้ท่องเที่ยวขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ